ในขณะเดียวกันในระหว่างที่เดินทางก็มีคลิปภาพเหตุการณ์ที่น่าประทับใจก็คือว่า กัปตันสายการบินนะครับ Turkish Airlines เนี่ย เขาได้ พูดนะครับบนเครื่องบินบอกกับผู้โดยสาร ที่อยู่บนเครื่องบินเที่ยวบินที่เดินทางไปพร้อมกันว่า เที่ยวบินของเรา ได้นำพาทีมกู้ภัยจากประเทศไทย ไปช่วยประเทศของเราที่เกิดแผ่นดินไหว เราขอบคุณที่สนับสนุนประเทศของเรานะครับไปฟังเสียงตรงนี้หน่อยครับ
Special persons on board. Today we are carrying Thailand rescue team on board, and they are traveling to Turkey to support our country because of the recent sad earthquake in Turkey. And we are pleased to welcome the Thailand rescue team on board and sending them the warmest
ครับก็เป็นภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นบนสายการบินของตุรกีครับคุณผู้ชมครับซึ่งทีมกู้ภัยของเราทั้งหมดเดินทางไป จำนวน 42 ท่าน นะครับไปจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไปจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา แล้วก็รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมป้องกันภัยก็ไปส่งตั้งแต่เมื่อคืนวานที่ผ่านมา และภาพนี้ก็คือไปถึงที่อิสตันบูลแล้วก็ต่อเครื่องบิน Turkish Airlines ไปยังเมืองอาดานานะครับซึ่งจะเป็นจุดที่พวกเขาจะเข้าปฏิบัติการให้ความช่วยเหลือ ในการกู้ภัยนะครับผู้ที่ติดอยู่ภายในซากปรักหักพัง ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ